เมื่อกี้ตำรวจแม่งต่อยกูไม่เอาทรงเลย ไม่ยังเดือดไม่ยังเดือด ไอ้สัตว์เสาเหล็กอ่ะไอ้เหี้ยเสาแข็งเกิน
เฮ้ยหนุ่มทำไมแก้ผ้าอย่างนั้นน่ะ
สวัสดีค่ะเฮีย
กูเบิร์มหมดแล้วไว้สัตว์
ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับเอ่อพอดีจะแจ้งเหตุหน่อยครับพอดีว่าที่ร้านร้านอาหารนะครับมันมีชายชื่อน่าจะชื่อมาวินนะครับสักสักอย่างนี่แหละเขากำลังแบบกระทำอนาจารนะครับเขามาเต้นเด้าดินอยู่หน้าเคาน์เตอร์ร้านอาหารนะรบกวนด้วยครับเขาแก้ผ้าครับ
แก้ผ้า
เหลือกางเกงในลายเสือตัวเดียวแล้วเขาก็กระเด้าพื้นอยู่ที่หน้าเคาน์เตอร์ร้านอาหารครับรบกวนด้วยครับ
โอเคครับ
ตอนนี้คือลูกค้าหนีหมดร้านแล้วฮะ
พี่ธนาสวัสดีครับ
ดูรถไหนพี่แป้ง
ทำไมดูทำไม
สองมีสโคปป่ะสอง
เจมเร็วๆเดี๋ยวก็ตายหาแล้วเร็วยืนแดนจัดแดนอยู่แล้วเหรอจัดแดนด้วย เท่เลยตั้งเยอะ ไม่เคยเลยไม่เคยเลยที่จะเล่น พับจีแล้วกูจะไม่โดนเพื่อนชนกูเนี่ย
ไอซุปไอซุปไอซุปอยากตายปะ อุ้ย
มีชุบป่ะ
มีพี่มี พี่ไม่ต้องยิงก็ได้นะพี่
มึงปล่อยเขาดิบอกให้ปล่อยเขาไอ้เหี้ยชุบเออเอา เล่นดิ
เล่นยัง
เล่นเลย
เอ้าเฮียกูลืมล็อกรถไอ้สัส ไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ยอย่างโง่เลย กูลืมไอ้เหี้ย กูชนะได้นะเนี่ยไอ้สัส
ชนะดิ
แต่ไม่ใช่เกมนี้ว่ะ
ไอ้กูชอบ
มาดิ
เว่ยเซาเทียนวันนี้วันตายของเจ้าโอหังแน่จริงก็เข้ามา
ชิงชิงชงชิง ช่วยด้วย
มันมันมีกองปูนอยู่ตรงนั้นน่ะ เห็นไหมพี่นัทเอ้ยสามถุงอ่ะสี่ถุง
พี่นัทเอ้ย
ไอ้เหี้ยนี่ต้องการคะแนนหรือต้องการเหี้ยอะไรเนี่ยต้องการไอ้มึงมีความสุขใช่ไหมไอ้เหี้ยไอ้นี่มึงจะได้เห็นเขาเนี่ยกูอ่ะโคตรฉลาด อันนี้กูว่าดีจัดกูว่าดีจัดกูว่าดีจัด
เฮ้ยผมผมตอบผมตอบดีจัดพี่ผมตอบดีจัดไม่ต้องห่วง
กูไม่เจอเออสวยบอลบอลสวยบอลสวย สวย พาพาดุมา
เติมหลังสตรีมกูเลย
มีเรื่องอื่นอีกเปล่า
แล้วทำไมคุณกุ๊กถึงไม่นั่งบนเก้าอี้อะครับ
มันบนเก้าอี้มันดูแข็งๆนะ
คุณไม่เปื้อนเลือดงั้นเลยผมว่านั่งบนเก้าอี้ดีกว่านั่งกับพื้นเปื้อน
เฮ้ยคุณไปทำอะไรมาเลือดเต็มตัว
ลุกที่ผู้หญิงจะนั่งอ่ะคุณกุ๊กเชิญเลยครับเชิญเลยฮะ เชิญเลยครับ
โหดมากค่ะ
เอาอะไรวะ โอ๊ย
ที่ต้องเลือกซ้ายขวา
อะไรอ่ะแล้วเพื่ออะไรอ่ะ
ไม่เคยดูด้วยดิ
ไอตีไปก่อนดิตีไปก่อนดิเอ้ยเหี้ยของจริงไปดิจุกไปดิ
ไอจุกอันต่อไปอันซ้าย ไอจุกอันต่อไปอันซ้าย
เฮ้ยเฮ้ย
ผลักลงผลักลง
เฮ้ย เฮ้ยปัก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 
หมดหมดหมดผมโดน
เฮ้ยไอเชี่ยใครวาซีโฟวะใครวาซีโฟไอเจ๊แบกกูดูดิ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แตะพี่ไปไหนเล่าแตะกูไอเจ๊
เอ้า ไม่นึกว่าไอแมนจะชุบคนนี้แล้วผมจะไปชุบคนนู้น
เดี๋ยวชั่นอย่างนี้อ่ะ ตกใจ
สมองดิสมองเล่นดิ ไม่มีแล้วเต้
เฮ้ยเฮ้ยเฮียแม่แม่งดูนอนอยู่ในบ้านไอ้เล็ก
กันป้อมไหมกันป้อมไหมป้อมหมดป้อมหมดเปิดทาวเวอร์ซุปเปอร์ทาวเวอร์มันโยนมันโยนเฮ้ยช่วยหน่อยครับเออสวยจัดเนี่ยคอมกูเล่นบอดมาได้แล้วเนี่ยไอ้หมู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 ก้อนเออกูกล้าไปแบ็คมาต่อยก่อนต่อยก่อนกดบีเคบีเออสวยเพื่อนโอ้ยเหี้ยกูแม่งคนนักสั่งการอะคนผักช่วยว่ะ
เสียงใครวะหนวกหูที่หาย
อ่าละอุ้ย ไอ้สัตว์กูมีเกาะ ไอ้เหี้ยแทงไม่ว่ากูใส่เกาะเต็มไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเอ้ย
อาจารย์สอนไว้นะอาจารย์ปาบอกว่า ต้องมีสติ แต่อย่าให้อารมณ์มันสติ สังขารดีที่จอ เฮ้ย เอาแล้วกูกดกระโดดลงมาทำไม ไอ้เหี้ยมึงเก่งจังวะไอ้สัสนะ ถามจริงยิงอย่างนี้เป็นนักแข่งได้ยังไง
ไฟสตรีมสไนป์พ่อตาย
อาจารย์สอนไว้นะอาจารย์ปาบอกว่า
เป็นเพราะกู
อาจารย์สอนไว้นะอาจารย์ปาบอกว่า
ยิงไม่เดิน
อาจารย์สอนไว้นะอาจารย์ปาบอกว่า
ไม่ได้เลย คาโนสวอมว่ะ
ไม่โดนแน่ มาพี่เบ้า ตัวซ้ายตายเลยพี่จัดให้พี่เบ้าพี่เบ้าจัดให้น้อง
แดกเข้าไปแดกเข้าไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดูบี
พลังกาแฟ เอ็ม ไอ
คือได้กินกาแฟ เอ็ม ไอ อาร์
แถวเนี้ยแม่ง
สามสาม
อาจารย์สอนไว้นะอาจารย์ปาบอกว่า
ตัวหนึ่งไม่รู้ขึ้นนี่แม่นบอกจะมีหน้าเอาสกายได้สวย สกายบอกก็
One enemy remaining. Spike down A. One enemy remaining.
โอ้โหแล้วพอมึงจะ
อาจารย์ปาบอกว่า
ใครซิมสไนป์
พ่อตาย